สวัสดีครับ พ่อครับไร่แตงไทยเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องมากไฟคือเก่านะครับ ว่าคันนี้ผมเป็นหยังคือ ราคามันคือมันมีหลายเนาะครับ 500,000 600,000ก็หลายนะครับ สภาพแล้วแต่สภาพกับราคานะครับ ซึ่งคันนี้ผมซื้อมาเก็บมันก็ตกเกือบล้านเนาะครับ บ่เกือบหรอกครับว่าไปล้นล้านนะครับ มาเฮ็ดเหลี่ยมหมดอีก 50,000นะครับ กุ้งกีก็ 50,000นะครับ ก็ คันระบบมันเต็มมันก็ขับดีครับรถอันนี้มันเป็นรถไฟฟ้าเนาะครับ บ่ว่ารุ่นใดนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นรถไฟฟ้าหมดแล้วเนาะครับ คันระบบมันเต็มมันก็ขับดีครับคืออันนี้มันเป็นรถสมัยใหม่แล้วนะครับ control มันก็จะนิ่มนะครับ ระบบไฟมันก็ ใช้ได้นะครับระบบไฟ ถือว่า ผ่านนะครับ แต่ว่าดินแข็งบ่ค่อยอยากสู้ปานใดนะครับคันนี้ คือรถมันไวนะครับดิน มันสิมักจังดินทรายยังไปเคลียร์ขี้ตมนะครับรุ่นหมู่นี้ ไวครับ แต่ว่าคันว่าบ่แห้ง ผมไปจกตอกุ้งกีผมเอ็นนะครับคันว่าบ่แห้งมันก็บ่แม่นเนาะ กลับไปขุดอีกเที่ยนึงแขวไปมั่งต่ออยู่ค่าแขว เสียนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่แรง อันนี้ก็มื้อนี้ก็มานั่งท่ารถล้อมล้ออยู่นี่ครับ งานมี60กว่าเที่ยว คันว่าบ่มาเฮ็ดก็อยู่บ้านก็จักสิได้หยังเนาะครับบ่มีรายได้เนาะ ก็เลยว่าไปเฮ็ดเอาลูกค้าเจ้าของซะ คันหน้าแล้งก็ จั่งค่อยว่ากันเนาะครับแม่นทีมอื่นเขาบ่มาดอกครับคือของผมมันย้ายอยู่ใกล้บ้านเนาะครับอยู่กับบ้าน เหลือจักมื้อนี้หักค่านั่นค่านี้เหลือ 3-4 พันก็เอาเนาะครับ หักค่าน้ำมันออกหักค่ากินข้าวเลี้ยงข้าวเที่ยงรถดำ หักค่านายหน้าออกเหลือ 3-4 พันเนาะ ก็สิ 70-80 เที่ยวอยู่ดอกครับ เผลอๆฮอด100คนเห็นแล่นดินเข้าไปในบ้านนี่ก็คือดึงงานพร้อมนะครับ ก็คือ เฮาก็จอดท่าแหน่จักหน่อยแหละครับเพราะว่าคันเอารถมาหลายมาหลุมเทื่อเดียวนี่ ได้อยู่ครับแมคโครแต่ว่างานก็จักสิออกบ่ออกนะครับอันนี้ก็ดักเล่นท่าไปฆ่าเวลาว่าง่ายไป นั่งเล่นท่าฆ่าเวลาไปดับแต่เคียงสตาร์ทเคียงไม่อยู่หั่นครับ โดนหมู่นี่ได้สตาร์ทสิพัง กันที่พี่เคียงถิ่มไว้ก็เปลียงน้ำมันนะครับบ่ได้หยัง ก็ บรรยากาศนะครับก็คือ มากไฟอันนี้มันเป็นอันนี้มากไฟนี่มันจะมี2ตัวนะครับมีตัว ธรรมดานะครับ ซึ่งตัวธรรมดาจอสีอยู่ข้างนะครับสิเป็นอยู่ข้างกระจกนะครับเบิ่งดีๆนะครับเขาว่ามากไฟนี่มันเอ้าบัตรของเขาคือขายกัน500,000 600,000มันก็แมนอยู่ครับ500,000 600,000มันก็หลายครับ แต่ว่าสภาพอะครับ คุณต้องเอามาเก็บอีหยังอีกเนี่ยครับ ช่วงล่างกับมดเป็นแสนแล้วครับ เนี่ยจังผมเนี่ยเอ้าซื้อมาบ่ซ่อมมันก็ได้ซ่อมมือกับกุ้งกีเนี่ยผมก็ซื้อมา50,000นี่ครับ กุ้งกีเนี่ย บ่แม่นลูกนี่โอ้ลูกนี่ซื้อมา40,000ลูกโยนคันมาขี้ยังค่อย50,000เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วครับลูกละ50,000แล้วครับเหล็กมันแพงแต่กี้ผมซื้อช่วงเหล็กมันท่านแพงมันท่านขึ้นนะครับ นี่ครับก็คือระบบกงระบบไฟมันครบเนาะครับ เรียนโหมดเรียนยังได้เนาะครับเต้ากระต่ายออโต้คันเร่งตัดได้ ไฟฟ้าได้ก็คือไฟฟ้าเต็มเนาะครับ รถบรวดระบบได้เต้ากระต่ายเดินได้ รถแรงนะครับ เอวดี ต่ำดี แต่ว่าคันนี้มัน เสียเนาะครับ ซึ่งมือผมไปซื้อ ผมก็ว่าเฮ็ดเที่ยงแม่นยังสิไล่เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปอก เหมือนบ่พอ30,000นะครับ บัดพอได้แกะมาแล้ว หมดไป70,000นะครับ กะแกะมามันของอยู่ทางในคือเฮาเหลียวบ่เห็นเนาะครับเฮาก็บ่ได้ว่ากันนะครับ คือ ถือใจก็ เอาไปครับบ่ถือใจก็จังว่านะครับ สิไปแต่ตีนั่นตีนี่คันว่าซั่นก็ไปซื้อป้ายแดงครับยังค่อยบ่ได้ตีนะครับ ป้ายแดงก็มีซ่อมมีหลุดมาให้เขาครับลางคัน แต่ว่าผมก็เอาซ้ำกำลังเจ้าของนะครับ ก็พอได้อยู่ได้อยากนี่แหละครับ ให้เฮ็ดให้มีคือเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของบ่มีงาน เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ งานเร่ร่อนนะครับ งานเร่ร่อน ไปนะครับอันนี้ก็ตักเล่นตักหัวไปงาน อบต.มาเขาก็รับงานนำเขาแน่ซอยเขาแน่ ห่างเขามีรถเขาก็ไปซอยเขา ว่าง่ายๆครับ มันก็ได้ใส่ว่าขาดมือแหละครับ อันนี้จ้างรถอบต.นะครับรถห่างเขานี่ครับเขาจะมาขอเอาลูกลังนะครับ ซึ่งผมก็จะต้องลงไปตักให้เขา เอาซ้ำนี่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปตักลูกลังให้เขาก่อน มันบ่มีคนจับกล้องให้นะครับขาจับกระจกท่านได้ซื้อนะครับ